ลุกขึ้นนะมากอดคอยาย
นี่
วันเกิดของหนู
วันเกิดน้องพาขวัญนะปัดปิดพัดลม ปิดพัดลม Happy birthday to you
Day you Happy birthday
Happy birthday to you
ร้องเพลงดิ ร้องเพลงยัง
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไหนเป่าเป่าเอา
you
ตบมือตบมือ
เร็ว ตบมือก่อน
ตบมือกัน
เก่งเร็ว นี่
ปิด
<laughs> มาก็เพลงชาติอีก
เดี๋ยวเร็ว
เร็วเร็ว
เป่า
เป่า
เอา
ปูดปูด
พูด
วางจับมือมันนะปูด เป่าให้
เป่าเป่าเค้ก น่ะ เย
เก่งตบมือดิตบมือเก่ง
ให้อยู่ดีมีแหงนะลูกเด้อ
จิ้มป้อนดิจิ้มป้อนดิ
ให้อยู่ดีมีแหงนะลูก ให้ใหญ่หน้ากาบาน
<laughs> ไม่เคยกินของหวาน
ใหญ่เพียงต่อเจ้าอย่าหักในเพียงหลักเจ้าอย่าโคนเด้อให้อยู่กับพ่อกับแม่เถอะ จนเฒ่าจนแก่นะลูกให้ร่ำให้รวยใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาให้ใหญ่หน้ากาบานให้เรียนสูงๆทำงานดีๆนะลูกนะได้เลี้ยงยายคนเฒ่าๆลูก
ต้องขนมปัง อร่อยปะ
ให้บุญค้ำบุญชูพุทโธพุทธัง